ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเที่ยงเที่ยง นะครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งเส้นทางช่วง โคกศรีสุพรรณไปนาแกพี่น้อง เฮ็ดกำลังสิแล้วนะครับแล้วไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปทางเก้าสิบห้าสิเก้าสิบเก้าแล้วล่ะพี่น้อง เนี่ย สะดวกสบายนะครับความเร็วอยู่นี่เขาให้ได้บ่เกินร้อย นะครับความเร็วถือว่ามาตรฐานนะ ความเร็วบ่เกินร้อยเฮาแล่นได้บ่เกินร้อยสิบเนาะ ถ้าเกินร้อยสิบเขาจังสิจับนะ ถ้าความเร็วเก้าสิบเฮาแล่นได้บ่เกินร้อย ประมาณนั้นนะครับ ขนาดความเร็วแปดสิบยังแล่นได้บ่เกินร้อยนะครับ ทางทางของเมืองขอนแก่นน่ะ ช่วง <coughs> ตั้งแต่ ทางเลี่ยงเข้ามาเนี่ยนะครับ เขากำหนดความเร็วไว้ แปดสิบเฮาแล่นเก้าสิบเก้าเนี่ยบ่จับนะครับแต่บ่เกินร้อย อันนี้คือกันอันนี้เขากำหนดความเร็วไว้ร้อยนึงเนี่ยน่าจะแล่นได้ร้อยสิบกว่าแต่บ่เกินร้อยยี่สิบ นะครับเนี่ยผมแล่นเนี่ย ผมแล่นร้อยร้อยเก้า ครับผมแล่นร้อยเก้า นะครับทางเส้นนี้ก็มีเส้นทางหนึ่งนะครับที่นาไส้นะครับ <coughs> หลังจากสร้างแล้วแล้วเนี่ย สะดวกสบายนะครับไปอำเภอนาแก นะครับเส้นนี้ก็สิไปธาตุพนมก็ได้ เนาะเลี้ยวซ้ายก็สิไป เรณูนคร ของนครพนม ก็ได้ นะครับ ไปปาปาก ตรงไปกับพุ่นละไปธาตุพนม เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็สิไป อำเภอหยังล่ะ คำชะอีเตี่ย น่าสิประมาณนี้ดงดงหลวง หยังประมาณนี้นะครับจำชื่อบ่ได้ นะครับแต่ซ้ำเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ทางดีครับ จากสกลนคร นะครับมานาแก่ พระโคกศรีสุพรรณมานาแก่ โอเคนะครับเส้นนี้ สะดวกสบาย อีสานเหนือนี่เขาพัฒนากันอีหลีพี่น้องเส้นทาง อีสานเหนืออีสานใต้ โดนๆไปเทื่อนึงจนหลง แต่กี้เคยแล่นถนนสวนทางกันบ่มีเลน แต่ก่อนเนี่ยอุบลเราเสือโกกเนี่ย อุบลเราเสือโกก แต่ก่อนน่ะ เดี๋ยวนี้ล่ะจังไหนจังโอ้ย สี่เลนนะครับฮอดเขมราฐครับ อันนี้ก็ออกซ้ายนะครับบ่ไปเส้นสิบ่เข้าในตัวอำเภอนาแกนะครับออกทางเลี่ยงอำเภอนาแก ไปเส้น
อืมมื้อนี้บรรยากาศทางนี้ครึ้มตลอดเลยเนาะ
เรณูนครนะครับ นาแกนครพนมบวกหกสิบกว่ากิโลพี่น้องหกประมาณหกสิบห้ากิโล นะครับ อำเภอนาแกเนี่ยเขาเจ้าก็เจริญอยู่เด้บ่มันว่าบ่เจริญเด้พี่น้องปานจังหวัดเพิ่นเด้ เนี่ยมีทางเลี่ยงอำเภอ เนาะ ขนาดแถวขอนแก่นนี่ อำเภอใหญ่ๆนี่จังชุมแพจังซี่ จังกระนวนจังซี่ ยังบ่มีทางเลี่ยงเลย ตั้งแต่แล่นผ่าอำเภอเลย ผ่าใจกลางอำเภอ อันนี้นาแก มีทางเลี่ยง สบายสบายไปเลย ตรงไปธาตุพนม เลี้ยวซ้ายเข้านาแก เอ้ยเลี้ยวขวาเข้านาแกเลี้ยวซ้ายไปนครพนม นะครับก็สิไปเส้นนครพนมนี่ล่ะเส้นนครพนม เรณูนคร เนาะ ว่าทีมงานอยู่ เส้น สิไปเส้นทาง เรณูนคร ทางนครพนมพอดี นะครับ ทางดีนะครับตัวนี้ สะดวกสบาย อยู่แถวอุดรอยู่แถว หนองคายสิไปธาตุพนมกะ ใส่เลยครับ สกลนคร อุดรสกลสกลใส่ ธาตุพนมเลย ใส่นาแกธาตุพนมโอ้ทางดีพี่น้อง อ่ะแนะนำเส้นทางเลยเส้นนี้เลย หมู เนื้อหมูสด
เอลเอสหน้าท้อง
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้พี่น้อง เส้นทางสวยๆงามๆสร้างเพิ่งเสร็จนะครับ สกลนคร ธาตุพนมเอ้ยสกลนครนาแก่ นะครับ สวัสดีครับ